ติดเกาะสนามค่ะ มาอยู่ขอบสนามเด้อมือนี้เด้อ มาอยู่ขอบสนามโอ้โอ้ยุง ขอบสนามกับน้องหมีภูนะคะกำลังเล่น เตะฟุตบอลนะคะซ้อมบอลค่ะ กำลังซ้อมบอลอยู่เด้อจ้าเห็นบ่ โอ้ย ยุงเอียงคือกัดคนทีนี่ เห็นบ่ค่ะน้องหมีภูเล่นบอลอยู่เนาะค่ะเนาะ กำลังวิ่ง ไล่ฟุตบอลอยู่ มาชมวิวบรรยากาศ นะคะ ชมวิวบรรยากาศกับ นักกีฬาเนาะค่ะนักกีฬาหลายๆท่าน เด็กน้อยก็ออกมาแล่นกันนะคะเนาะ ออกมาวิ่งออกกำลังกายกันเนาะ เพื่อน หลาย หลายครั้งเลยค่ะวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นวัยรุ่น เต็มไปหมดเลยพุ่นนะพี่น้อง เต็มไปหมดเลยวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่น ก็ออกกำลังกายกันเนาะ ตอนเย็นก็มาออกกำลังกายเนาะดูฟ้าดิค่ะ อากาศดีแล้วค่ะเนาะอากาศเย็นแล้ว เย็นสบายแล้วเนาะค่ะ ที่นี่เป็นบึงนะคะเป็นบึง ที่บึง ดูฟ้า ฟ้านะคะฟ้าเหมือนฝนจะมาแล้ว